บทที่ 86 นิโรธสมาบัติ ผู้ใหญ่บ้านพาลูกชายรุ่นหนุ่มสองคนกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อเตรียมตามที่ท่านพระครูแนะนำ เขาไม่ต้องการให้พวกชาวบ้านรู้มากนักด้วยกลัวว่าจะพากันแตกตื่นจนเป็นอุปสรรคต่อการปราบผี จึงบอกเฉพาะลูกบ้านที่เป็นคนสนิทเพียง4 คน ครั้นแล้วคนทั้ง7ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำก็พากันเดินทางจากหมู่บ้านไปยังป่าช้า ผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายสะพายกระบอกน้ำใส่น้ำฝนไปดื่ม ส่วนบุรุษทั้งสี่แบ่งกันถือของใช้ตามที่ท่านพระครูสั่ง ซึ่งมีจอบเสียมและมีดเหน็บ ไม่ลืมที่จะนำดุ้นขี้ใต้ กับไม้ขีดไฟไปด้วยเผื่อว่าตอนขากลับ เกิดมืดค่ำลงจะได้ใช้เป็นประทีปสองทาง คฤหัสถ์3 คนลับหลังไปแล้วหลวงพ่อดำจึงลืมตา พูดกับท่านพระครูว่าหลังจากปราบผีดิบเสร็จแล้ว เราจะพาเธอไปพบพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านอยู่จังหวัดน่านนี่เหรอครับ ท่านไม่ได้อยู่จังหวัดน่านหรอก เธอลองทายซิว่าท่านอยู่จังหวัดอะไร ห้ามใช้เห็นหนอช่วยนะ เป็นจังหวัดใกล้เคียงกับน่านใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ผมขอทายว่าจังหวัดแพร่ครับ ไม่ถูกทายใหม่สิ พิษณุโลกครับไม่ถูกอีก ตอบใหม่อีกทีสิ คำตอบสุดท้าย จังหวัดลำปางครับ ถูกต้อง ใช่หลวงพ่อเกษมเขมโก ที่ท่านอยู่สุสานไตรลักษณ์หรือเปล่าครับ ท่านปฏิบัติเข้มมาก ได้ยินว่าเข้าฌานสมาบัติครั้งละหลายๆวัน ท่านพระครูพูดตามที่ได้ยินได้ฟังมา ถูกต้องเธอรู้ไหมว่าทำไมท่านจึงนิยมเข้าฌาน แม้จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังยินดีในฌานสมาบัติ ผมไม่ทราบครับแต่ถ้าหลวงพ่อต้องการให้ผมทราบ ผมก็จะขออนุญาตใช้เห็นหนอเข้าช่วย ไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็นจะดีกว่า การใช้พร่ำเพรื่อโดยไม่จำเป็น ไม่ใช่อริยวิสัย เราก็บอกใบ้ให้เธอก็ได้ว่าท่านอาพาธมานาน ท่านอาพาธด้วยโรคอะไรครับ มะเร็งในกระดูก กระดูกท่านพรุนเกือบทั้งร่างแล้ว ถ้าเป็นปุถุชนก็ต้องเจ็บปวดทนไม่ได้ มะเร็งในกระดูกเนี่ยปวดทรมานมาก ถ้าเช่นนั้นผมพอจะตอบได้แล้วครับ การที่ท่านเข้าฌานสมาบัติก็เพื่อดับทุกขเวทนาที่ได้รับ แสดงว่าท่านต้องเข้าถึงนิโรธสมาบัติ เพราะไม่เช่นนั้นก็ดับเวทนาไม่ได้ ถูกแล้ว นิโรธสมาบัติซึ่งชื่อเต็มว่าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ เป็นสมาบัติที่ดับสัญญา และก็เวทนา ต้องเข้าถึงนิโรธสมาบัติจึงจะดับเวทนาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา พระอรหันตุทุกองค์สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ใช่ไหมครับ ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ มีแต่พระอริยบุคคลสองประเภทเท่านั้น คือพระอนาคามีที่ได้สมาบัติ8กับพระอรหันต์ประเภท อุภโตภาควิมุตติ นอกนั้นไม่สามารถเข้าได้ พระโสดาบันและพระสกทาคามีที่ได้สมาบัติ8ก็ไม่สามารถเข้าได้หรอครับ ถูกแล้ว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ เพราะสมาธิของท่านยังไม่สนิทพอ ต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือได้เป็นพระอนาคามีเสียก่อน พูดมาถึงตรงนี้ผมสามารถสรุปได้หรือไม่ครับ ว่าหลวงพ่อเกษมท่านเป็นพระอรหันต์ประเภท อุภโตภาควิมุตติ เธอสรุปได้ แต่ก็เพียงแค่แง่หนึ่งเท่านั้น เพราะในความเป็นจริงท่านเป็นมากกว่าที่เธอสรุป หมายความว่าอย่างไรครับ ศิษย์ไม่เข้าใจ เอาไว้เธอพบท่านแล้วก็จะรู้ เอาละ เราจะให้การบ้านเธอไปทำ การบ้านอะไรครับ ยากหรือเปล่า เธอบรรลุธรรมมาถึงขั้นนี้แล้ว คำว่ายากไม่มีอีกต่อไป การบ้านที่เราจะให้เธอไปทำก็คือ หลังจากที่เธอได้พบกับหลวงพ่อเกษม และได้สนทนาธรรม แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบรรลุธรรมซึ่งกันและกันแล้ว ให้เธอตอบเราว่าหลวงพ่อองค์นี้เป็นพระอรหันต์ประเภทใด นอกเหนือจาก อุภโตภาควิมุตติ เราต้องการทดสอบความรู้ด้านปริยัติของเธอ และหลวงพ่อไม่สนทนากับท่านเหรอครับ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้น รู้ไว้เถอะ ว่าคนที่เห็น หรือได้พบปะสนทนากับเรามีไม่มากนัก อย่างหลวงพ่อองค์นี้ ท่านก็สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุดด้วยความเพียรพยายามของท่านเอง ท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์เรา เราก็ ไม่มีอะไรจะแนะนำท่าน พูดง่ายๆ คือท่านไม่ต้องพึ่งเราในเรื่องการปฏิบัติ เพราะท่านก็ได้ดำเนินตามมรรคมรรคาที่ถูกต้องดีแล้ว ท่านรู้จักหลวงพ่อไหมครับ ไม่รู้จัก เพราะเรากับท่านไม่เคยเห็นกันและกัน หมายความว่าพระอรหันต์บางองค์ก็ไม่รู้จักหลวงพ่อใช่ไหมครับ ถูกแล้ว แต่ก็ยังไม่หมด ถ้าจะให้ถูกทั้งหมดก็ต้องพูดว่า เรารู้จักพระอรหันต์ทุกองค์ในโลก แต่ มีพระอรหันต์เพียงบางองค์ที่รู้จักเรา แล้วพระที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ หลวงพ่อรู้จักทุกรูปไหมครับ ถ้าเราต้องการจะรู้จัก หลวงพ่อดำบอกเป็นเงื่อนไข หลวงพ่อครับ เมื่อตะกี้นี้หลวงพ่อพูดถึงหลวงพ่อเกษมว่าท่านเข้านิโรธสมาบัติเพื่อดับทุกขเวทนานั้น ทำให้ผมเห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ตามที่กล่าวไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ ท่านพระครูวกกลับมาพูดเรื่องเดิม หมายความว่าอย่างไร คือผมคิดว่าพระพุทธองค์ทรงเข้านิโรธสมาบัติเพราะมี พระประสงค์จะดับทุกขเวทนาใช่หรือเปล่าครับ ถูกต้องแล้ว ทรงกระทำปรินิพพานบริกรรม โดยอนุปุพพวิหารสมาบัติทั้ง9ทรงเข้าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ครบ รูปาพจรสมาบัติทั้งสี่ ตามลำดับออกจากตตุตถฌานแล้วก็เข้า อารูปสมาบัติทั้งสี่ คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อกินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ตามลำดับ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ อยู่ในนิโรธสมาบัติตามกาลที่พระองค์ทรงกำหนดแล้ว เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะ จนถึงปฐมฌาน เป็นปฏิโลมถอยหลัง ครั้นเสด็จออกจากปฐมฌานก็ทรงเข้าทุติยฌานตามลำดับ จนถึงจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานพระองค์ก็ปรินิพพานแล้วณปัจฉิมยามแห่งราตรีวิสาขปุรณมี มหามงคลสมัย หลวงพ่อดำสาธยาย พระองค์ทรงข่มทุกขเวทนาด้วยการเข้าสมาบัติ เพราะแม้จะทรงบรรลุพระนิพพานแล้ว แต่ทุกกายก็ยังมี ผมเข้าใจครับว่าคนที่กำลังจะตายนั้นมันทรมานอย่างไร ผมเองเคยผ่านความตายมาหลายครั้ง ถ้าไม่ได้ปฏิบัติมากๆคงตายไปนานแล้ว ผมจึงอยากให้ญาติโยมเขาปฏิบัติกันเพื่อจะได้เตรียมตัวตายอย่างมีสติ คนที่ไม่เคยปฏิบัติขณะกำลังจะตายมักครองสติไม่ได้เพราะมีเวทนากล้า ด้วยเหตุเนี้ยคนส่วนใหญ่จึงพากันหลงตายแทบทั้งสิ้น ที่จะตายอย่างมีสตินั้นน้อยมาก หลวงพ่อมีความเห็นอย่างไรครับ ศิษย์ถามอาจารย์ เรื่องนี้เราไม่มีความเห็นหรอก เพราะไม่มีประสบการณ์ ก็เรายังไม่ตายนี่นะ ครับ คงจะมีหลวงพ่อองค์เดียวในโลกที่อยู่นานกว่าใครๆ ผมมีความเชื่อส่วนตัวว่า หลวงพ่อมีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี ท่านพยายามพูดเลียบเคียง เพื่อจะทราบอายุที่แท้จริงของหลวงพ่อดำ หากก็ต้องผิดหวัง เพราะภิกษุรัตตัญญูไม่ได้พูดว่าอะไร ไปที่ป่าช้ากันเถอะ ป่านนี้พวกโยมคงใกล้ถึงแล้ว หลวงพ่อดำพูดหลังจากที่นิ่งอยู่อึดใจใหญ่ ครับ ผมพร้อมแล้ว จากนั้นอาจารย์กับศิษย์ก็ใช้คาถาย่นระยะทาง โดยต่างองค์ต่างใช้ ประเดี๋ยวหนึ่งก็มาถึงป่าช้า หลวงพ่อดำนั่งลงตรงโคนต้นฉำฉา ส่วนท่านพระครูนั่งต่ำลงมา ครูใหญ่ๆพวกโยมทั้ง7คนก็มาถึงหลังจากใช้เวลาเดินทางถึง2 ชั่วโมง หลวงปู่เหนื่อยไหมครับ หนุ่มน้อยลูกชายผู้ใหญ่บ้านถามท่านพระครูเมื่อเห็นหลวงพ่อนั่งหลับตาอยู่ ไม่เหนื่อยหรอก พ่อหนุ่มล่ะเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ พวกคนโตเขาเดินไม่รอเด็กเลย ผมกับพี่ชายต้องเร่งฝีเท้าเพราะกลัวจะไม่ทันพวกเขา พ่อหนุ่มตอบ ผมกลัวผีอีแก้วจะมาจับไปดูดเลือดด้วยครับ พี่ชายเด็กหนุ่มบอกเหตุผล ไม่จับหรอก กลางวันแสกๆอย่างเนี้ยเขาไม่ออกมาหรอก ไม่ต้องกลัวนะ ท่านพระครูพูดปลอบใจลูกชายหัวหน้าหมู่บ้าน นั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถามท่านพระครูว่า หมู่เฮาจะปราบผีกันได้หรือยังครับหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ โยมเขาถามว่าพวกเขาจะลงมือปราบผีกันได้หรือยัง ท่านพระครูถามหลวงพ่อดำได้เลย เธอบอกเขาสิว่าขุดซากผีขึ้นมาก่อน ต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของเรา ที่จะบอกว่าทำอย่างไร หลวงพ่อดำพูดทั้งที่ยังหลับตา ผู้ใหญ่บ้านและพรรคพวกอีก4คนต่างก็คิดตรงกันว่า หลวงปู่องค์นี้มีอะไรแปลกๆทำไมต้องหลับตาพูดด้วย สมภารวัดป่ามะม่วงเข้าใจในสิ่งที่ภิกษุรัตตัญญูพูด จึงใช้เห็นหนอสำรวจ ดูว่าซากของผีดิบถูกฝังไว้ตรงไหน ครั้นเห็นแล้วก็รายงานอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับ มีตั้ง5 ศพฝังอยู่ลึกมาก ขุดขึ้นมา3 ศพก็พออีก2 ศพ ยังไม่เป็น หลวงพ่อดำหลับตาพูดเช่นเคย ดูเหมือนว่าท่านไม่ต้องการพูดกับใครนอกจากท่านพระครู ไม่เป็นอะไรครับศิษย์ไม่เข้าใจ ไม่เป็นผีดิบนะสิ รออีก20 ปีจึงจะเป็น ถึงเวลานั้น ค่อยให้พวกเขามาจัดการกันเอง วันนี้เราก็จัดการให้3 ศพก่อน ท่านบอกกล่าว แล้ว3 ศพที่ว่านั้นศพไหนครับที่ผมเห็น เหมือนเหมือนกันทุกศพ ลองดูใหม่ แล้วก็สั่งให้เขาขุดขึ้นมา ภิกษุรัตตัญญูสั่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ท่านพระครูจึงต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง แล้วจึงชี้ให้ผู้ใหญ่บ้านดูเนินเตี้ยๆที่มีหญ้าคาขึ้นอยู่เต็ม ขุดลงไปตรงนี้แหละขุดลึกๆเลย ท่านสั่ง จากนั้นบุรุษ4 คนก็ช่วยกันขุดโดยมีผู้ใหญ่บ้านยืนบงการอยู่ใกล้ๆส่วนเด็กหนุ่ม2 นายนั่งเฝ้าหลวงปู่ เพราะคิดตรงกันว่าถ้าผีดิบลุกขึ้นมาอาละวาดก็จะยึดหลวงปู่ไว้เป็นสรณะ ขุดลึกลงไปได้ประมาณวาหนึ่ง บุรุษ4 คนถึงกับเหงื่อตก ทั้งที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะพบซากผีจึงอุทธรณ์ว่า สงสัยจะไม่ใช่ตรงนี้มั้งหลวงปู่ หมู่เฮาขุดตั้งนานยังไม่เจออะไรเลย เจอสิขุดต่อไปเรื่อยๆต้องเจอแน่ ถ้าไม่เจออาตมาให้ปรับ หลวงปู่มีอะไรจะให้หมู่เฮาปรับครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากบาตร กับย่าม บุรุษนายหนึ่งถามซื่อๆก็ให้ริบบาตรกับย่ามไงล่ะ หรือจะเอาจีวรไปด้วยก็ได้ แต่ขอสบงไว้นะไม่งั้นมันดูอุจาดเกินไป ท่านพูดยิ้มยิ้ม เมื่อหลวงปู่บอกให้ขุดต่อพวกเขาจึงจำต้องขุด ปลอบใจตัวเองว่า คงไม่โกหกครั้นขุดลึกลงไปอีก2 วาก็พบฝาผุผุคลุมสิ่งหนึ่งไว้ จึงช่วยกันเขี่ยฝาออกสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นอุทานขึ้นพร้อมกันราวกับนัดว่าผีดิบ